การผูกติดด้วยความเพลินหมวดธรรมที่สาสิบข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าไรเนาะภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าค่ามิคชาละรูปทั้งหลายที่จะรับรู้ด้วยตาอันน่าปรารถนา น่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใครเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นเมื่อภิกษุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่นันทิคือความเพลิดเพลินย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะคือความพอใจอย่างยิ่งย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะคือความผูกติดกับอารมณ์ย่อมมีมิคชาละ ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดกับอารมณ์ด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพิกชาละเสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญญะย่อมมีมิคชาละภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดกับอารมณ์ ด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละกลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูกอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักถ้าหากว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้น นันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญคะย่อมมีมิจฉาละภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดกับอารมณ์ด้วยความเพลิดเพลินนั้นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกฉาละ รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักถ้าหากว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรถนั้นนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมีมิกชาละภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดกับอารมณ์ด้วยความเพลิดเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละโพัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักถ้าหากว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งโพฏฐัพพะนั้นนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิกชาละภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดกับอารมณ์ด้วยความเพลิดเพลินนั้นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละทำทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโนอันน่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นภิกษุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิกชาละภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดกับอารมณ์ด้วยความเพลินนั้นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิกชาละภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ถึงจะเสพเสนาสนะอันเป็นป่าและป่าทึบซึ่งเงียบสงัดมีเสียงรบกวนน้อยไรซึ่งลมจากผู้คนควรเป็นที่ทำการอันสงัดของมนุษย์สมควรเป็นที่หลีเกเล้นเช่นนี้แล้วก็ตามถึงอย่างนั้นภิกษุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะว่าตันหานั้นแหละเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้นตัณหานั้นอันเขายังละไม่ได้ดังนั้นภิกษุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวพระเจ้าค่ะมิกชาละรูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตาอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นเมื่อภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับ เมื่อนันธิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกชาละภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละ เสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักถ้าหากว่าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกฉาระภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั้นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกฉาระกลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูกอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักถ้าหากว่าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พรำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิชาละภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดกับ ความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกฉาละรสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักถ้าหากว่าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรถนั้นนันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกฉาละภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั้นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกฉาละ โพธิะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักถ้าหากว่าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งโพธิพะนั้นนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มีมิฉาระภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิฉาระทำทั้งหลายที่จะรับรู้ด้วยมโนอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นเ<อ>มื่อภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกชาละภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั้นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยอารมณ์อย่างนี้ แม้จะอยู่ในหมู่บ้านอันระคนไปด้วยภิกษุภิกษุนีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอามาตย์ของพระราชาเดียรถีสาวกของเดรถีทั้งหลายก็ตามถึงอย่างนั้นภิกษุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะว่าตันหานั่นแหละเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้นตันหานั่นแหละอันเข่าละได้แล้วดังนั้นภิกษุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว